ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร อาหารที่จะสอนท่านทำในวันนี้เป็นอาหารที่ต้องเรียกได้ว่าอาหารป่าๆไม่ใช่อาหารเมืองอีกแล้ว
บาร์ละ
อย่าบอกนะว่าคุณจะผัดเผ็ดฤาษี
ครับ
ไม่ใช่ อันนั้นเป็นบาปกรรมเลยนะฮะเพราะว่าท่านก็อยู่ของท่านดีอยู่แล้ว แต่ว่าที่ว่าป่าๆวันนี้เพราะวันนี้เราไปตามหาถึงจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เอา
วันนี้อย่าบอกนะเมนูนี้มาจังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนะครับ
กาญจนบุรี เรื่องเยอะ
เรา <laughs> เรื่องเยอะเรื่องเยอะ เราไปหาเมนูนี้มา เพราะว่าเฉพาะฤดูกาลและก็เฉพาะที่นี่ซึ่งจะมีสิ่งเหล่านี้และเอามาให้ท่านได้ชมกัน วันนี้เราจะสอนท่านทำแกงส้มปลากดหน่อไม้ดอง แต่นี้มันพิเศษอย่างไร เดี๋ยวท่านฟังผู้หญิงคนนี้พูด ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณ กฎชแก้ว บุตรดาวงจากร้านเดชทศพักตร์การอาหาร ท่าน้ำชุมโดนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ
มา
นี่บอกให้หมดเลยฮะ
โอ้ยขอโทษ
ครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้ชื่อนามสกุลคุณพี่ยากอย่างเดียวนะชื่อร้านก็ยาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อร้านก็ยากครับ ชื่อร้านกฎชแก้วถูกไหมครับ
ชื่อกดแก้วค่ะ
อ๋อกดแก้วนะฮะไม่ใช่กฎชแก้วนะครับ
กดแก้วค่ะกดแก้วค่ะ
แหมผมถึงว่าเห็นลูกใช่ไหมฮะนั่งอมยิ้มอยู่นั่นเลยนะว่าแม่ฉันชื่อกดแก้ว
คุณกดแก้วบุตรดาวง
ฮะกดแก้วบุตรดาวงอันนี้ถูก
ค่ะ ถูกค่ะ
ร้านชื่อร้านเดช
ชื่อร้านล่ะครับ
ชื่อ
ทศพักษ์
การอาหารท่าน้ำชุกกระโดน
นี่ชื่อร้านเหรอครับ ยาวมากเลย
ชื่อร้านเขายาวมากครับร้านชื่อเดชทศพักษ์การอาหารท่าน้ำชุก
ค่ะ ทศพักการอาหาร
ชุบ
กระโดน
โดน
กระโดน
แพห้อยขาพาชิวด้วยค่ะ
โอ้ไปแล้วครับผมไม่อยากไปก่อนแล้วครับ
ไปไหนอะครับ
ผมไม่ไหวแล้วครับผมไม่ไหวแล้ว
ไปไหนอะ
นี่
ครับ
เขาแต่งร้อยแก้วร้อยกองอะไรกันเยอะแยะกัน
ผมไม่ไหวแล้วครับ
แพห้อยขาพาชิว
โอ้คนเมืองกาญเป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้มันพิเศษยังไงทำไมต้องไปที่นั่นเพราะว่าเมนูที่จะสอนนี่คือแกงส้มปลากดที่ว่าท่านดูเขาทำไปนะแล้วดูแพรเขาผมดูว่า ถ้าท่านเห็นเชื่อเลยว่าท่านอยากไป นี่ฮะมันอย่างนี้อยากไปไหม
นะแพ้ชุกกระโดนห้อยขาเนี่ย
ชุกกระโดนเลยห้อยขาลงไปปลากินขาจุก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 เนี่ยไปกันอย่างนี้นี่ดูเอาเฮ้ยสวยจริงๆมันน่านั่งมันมีความสุขมันไปจะไปเที่ยวทั้งทีแล้วมีปลากดให้กินอ่ะเราเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าแกงส้มของเราเริ่มต้นจาก
โอ้ยสวยสวย สวย
ใส่พริกเม็ดใหญ่
ครับ
พริกขี้นกแห้ง
ครับ
หอมแดง
ครับ ในปริมาณเท่ากันนะท่านผู้ชมพริกใหญ่พริกเล็กเท่าๆกันนะครับแล้วก็หอมแดงตำลงไปจะตำให้ดีก็ใส่เกลือลงไปหน่อย
ค่ะ ใส่เกลือ ค่ะ
นะครับ
ตามด้วยกระชาย
แล้วก็ใส่กระชายลงไป
ค่ะ
นะครับ ตำให้เข้ากัน
กระเทียม2 กลีบเพราะแกงส้มใส่มากไม่ได้ค่ะ
แล้วก็ ใช่เพราะว่า แกงส้มเขาไม่ใส่ด้วยซ้ำไปนะครับกระเทียมแต่ที่นี่เขาใส่กระเทียมไป2กลีบมันเป็นเคล็ดลับของเขาแล้วก็ใส่
ใส่ค่ะ ค่ะ พร้อมด้วยกะปิค่ะ
กะปิครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวท่านดูนะมันแปลกดีเหมือนกันมันมีรสออกมา
แล้วก็จะมีปลาโขกค่ะ
แต่นี้เขาต้องการให้แกงส้มมันมีเนื้อเขาก็เลยเอาเนื้อปลาโขลกลงไปเลยนะครับใช้เนื้อปลาแต่ของเขานี่ใช้ปลาทับทิม
ค่ะ ค่ะ
โขลกไปอย่างเงี้ยจนได้เครื่องแกงพักไว้
ค่ะ
ครับเอาน้ำมาใส่เกลือลงไป
เพื่อล้างปลาค่ะ
เพื่อ ล้างปลากด
ค่ะ
ไม่ล้างแล้วมันจะคาวเกิน นะครับปลากดมันคาวล้างเมือกล้างอะไรมันออกให้หมด
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ล้างเมือกนะฮะถูเมือกออกไปล้างจนสะอาด
ค่ะ แล้วก็มาผึ่งค่ะ
แล้วก็เอาไปผึ่งไว้คราวนี้ทำแกงแล้วครับ
ค่ะ
เอาน้ำต้มสะอาดเนี่ยนะครับใส่ลงไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ ตั้งไฟ พอมันเดือดก็
ใส่น้ำพริกแกงที่โขลกไว้ค่ะ
เมื่อสักครู่นั้นใส่ลงไปเลย
ค่ะ
และท่านผู้ชมดูเวลาเขาปรุงเครื่องนะฮะอยากให้ดูดีๆเขาไม่งกเลยครับนี่คือน้ำส้มมะขาม
น้ำส้มมะขามค่ะ
แต่เขาใส่เยอะจริงๆนะท่านผู้ชมเขาใส่ทุกอย่างเยอะดูเขาใส่น้ำปลานะฮะ
ค่ะน้ำพร้อมด้วยน้ำปลาค่ะ
ดูเขาใส่น้ำปลานะ
ค่ะ
ฮะน้ำปลาและดูเขาใส่น้ำตาล
ค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ
ดูฮะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันจะพอดีกันถ้าเราใส่ทุกอย่างเยอะมันก็จะพอดีกันแต่จะได้เครื่องแกงที่เนื้อมันแน่นมาก
ค่ะ ค่ะ
พอมันเดือดได้ที่จึง
ใส่ปลาค่ะ
ใส่เนื้อปลากดลงไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พอเนื้อปลากดจะเริ่มนิดๆสุกจึงใส่
หน่อไม้ดองค่ะ
หน่อไม้ดองลงไป
ค่ะ
นะครับใส่หน่อไม้ดองลงไป แล้วตามด้วย
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดฉีก
ค่ะ
นี่ครับ
เป็นอันว่าเสร็จค่ะ
ตอนนี้ก็ต้มรอสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สักนิดเดียวก็เอาขึ้นได้เลยเป็นอันเสร็จสิ้น
ค่ะ
แกงส้มปลากดหน่อไม้ดองครับ มันเท่มากๆเลยเครื่องแกงที่เขาทำแกงส้มเนี่ยนะแต่ว่าเขาใส่กระเทียมไปด้วย2กลีบลองทำดูนะฮะลองทำดูเพราะปกติแล้วก็ทำแกงส้มก็ใส่กันแต่หอมเขาไม่ใส่กระเทียมนะฮะแต่ที่นี่ใส่กระเทียมไปด้วย2กลีบ
ใช่
อีกอันหนึ่งที่อยากจะให้รู้ไว้เผื่อท่านมีโอกาสหาได้อย่างเขานะครับหน่อไม้ดองของเขาที่ว่าเนี่ยใช้หน่อไม้อะไรครับ
หน่อไม้ลวกค่ะ
ใช้เอ้าลวกๆอย่าไปทำสิครับอะไรอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
นี้มัน
หน่อไม้
ไม้รวก
ไม่ถูกฮะ
หน่อไม้ลวก
อ๋อ
ไม้เล็ก
เอามาดองค่ะ
ไม้ไผ่ชนิดนี้
ๆไม้ไผ่
ค่ะ
เขาเรียกว่าไม้ลวก
เล็กๆใช่เล็กๆ
ค่ะ
คือหน่อไม้ดองของเขาเนี่ยไม้ลวกเนี่ยหมายความว่าบ้านหนูจะเรียกไม้ลวก
นะ
บ้านผมก็
ค่ะ
ไม้ลวกคือมันไม่ใช่ไม้
เรียกไม้รวก
ใหญ่
ไผ่ที่เป็นอะไรใหญ่ไม้ลวกคือที่เรามาทำรั้ว
ไม้เล็ก
อันเล็กๆนะครับอันขนาดเนี้ยประมาณ2 นิ้วเนี่ยแล้วมาตีเป็นแผงเนี่ยครับเขาเรียกไม้ลวก
ใช่
ค่ะใช่
ถูกต้อง
บางที่เรียกไม้ลำนะ
ค่ะ
ฮะ
ฮะ
ส่วนมากที่ไม้รวก
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม้ลวกนะครับผมก็คือจะใช้หน่อไม้ที่มันขึ้นมามันจะไม่ใช่หน่อใหญ่
ฮะ นิด
ค่ะใช่
จิ๊ดเดียว
เดียวนิดเดียว
ค่ะ
อ๋อจิ๊ดเดียว
แล้ว
หน่อไม้แค่นี้
มันจะกรอบค่ะคุณต๋อย
แล้วปีหนึ่ง
เล็กๆไป
เล็กไป
ปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งมีครั้งเดียว
มีครั้งเดียว มีครั้งเดียวค่ะ
ในฤดู
ค่ะ
ฝน
ใช่ในฤดูฝน
เนี่ยฝนเนี่ยพอฝนมันจะขึ้น
แล้วปลาของเรานะคะปลากด มันก็มีมานะคะปลากดที่นี่เป็นปลากดที่ ดวงตก
ฮะ
ชะตาขาด
ทำไมอะแม่
เพราะว่า เขายังไงล่ะฮะดวงตกชะตาขาดเขาหมดเวรหมดกรรมแล้วไงฮะ
อ๋อโดนเราจับได้
ใช่มาก
ก็เลยมาเป็น
แล้วคนที่ไปทานที่ร้านเราจะไม่มีเศษกรรมเลยค่ะ
เอ้า
นี่
ทำไมคุณพี่วกไปเรื่องนั้นได้
จริงๆค่ะ
ทำไมคุณพี่วกไป
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับอาจารย์
อะไรเราก็นึกว่าจะเล่นมุกอะไรนี่
เพราะว่า ค่ะ คุณต๋อยคะถ้าไปทานปลาที่ร้านเราทุกปลานะคะ
เอาไปไงฟัง
ไม่มีกรรมเลยค่
นี่
ทำไมอ่ะ
ะเพราะปลาทุกชนิดเขาดวงตกชะตาขาดแล้วไง
อ๋อ
แล้วทันโทษครับ
คุณไม่รู้ได้ไงฮะ
พวกผมสี่คนนี้ดวงตกชะตาขาดหรือเปล่า
ไม่ใช่เฉพาะปลานะค่ะ
อ๋อเฉพาะปลาโอเค โถ่เอ้ย เดี๋ยวก่อนจะอธิบายตรงนี้นิดว่าทำไมเขาถึงใช้หน่อไม้ลวกเพราะว่า1
ค่ะ
ปีมันมีหนเดียวในช่วงหน้าฝนและหน่อไม้มันเล็กนิดเดียวนะท่านผู้ชมแล้วมันเป็นหน่อไม้ที่มันกรุบกรอบนี่คือหน่อไม้ลวกซึ่งทำไว้แล้ว
เดี๋ยวให้ดูว่ามันเล็กๆ
นะครับ เป็นหน่อไม้ดองนะเอา
หน่อไม้ไผ่ลวก
ขออนุญาต
หน่อไม้ไผ่ลวกแต่
อ่า
เนี่ย
เอามาดอง
มันจะเล็กๆเงี้ยคุณผู้ชมครับมันไม่ได้
คุณอ้อทานได้เลยครับทานโชว์ได้เลยมันจะมีรสชาติซึ่ง
เป็นไง
เป็นอย่างนี้แหละครับ
เค็มเหรอ ผมก็ไม่เคยกินลอง ก็โอเค
เหรอ
ก็เหมือนไม้ที่เขาไปตกปลาเหมือ่
ใช
ไม่เหมือนไม่เหมือน
นไม้ใช่ไหม เหมือน
ไม่เหมือนมันอะไรไม่รู้
ไม่ ลวกเขามาทำเป็นคันตกปลา
อ่าใช่
แถวต่างจังหวัด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ราชบุรีกาญจนบุรีแถวนี้มีแบบนี้หมด
แต่ส่วนใหญ่เวลาเรากินหน่อไม้ดองเราจะไม่ได้กินหน่อไม้ลวกหรอกเพราะว่ามันหายากแต่
ใช่ค่ะ
อร่อยหรอก
นี้เขาเป็นเฉพาะพื้นที่เขาเลยทำอร่อยมันกรอบ
จิ้มน้ำพริกเลย
ใช่ค่ะมัน
อร่อย
โอ้โห
กรอบค่ะ
มันกรุบกรอบกว่า
แต่พอคุณ
มันกรอบกว่า
อร่อย ลวกน้ำนิดนึงกินได้เลย
ครับ
โอ้โห the best
ที่ร้านขายดีมากเลยค่ะ
แล้วก็ใช้ปลากดที่เราบอกแล้วเนี่ยนะฮะเมื่อสักครู่ไอ้เรื่องดวงตกดวงไม่ตกผมไม่เกี่ยวข้องด้วยนะผมรู้ว่าปลามันก็
อ่า
ไม่ค่ะเพราะ
จินตนาการไปไกล
หลังจากที่แม่บอกว่าปรากฏที่นี่เป็นปรากฏดวงตกแล้วลูกสาว
บางคนเห็นว่า
ปิดปากแล้วบอกแม่พูดอะไรออกไป
แม่ทำอะไรออกไปแม่อะไรเนี่ย
แม่พูดเกินจริงหรือเปล่า
นะ ถึงว่าสิเราเคยเห็นแม่เราตอนก่อนจะทำอาหารแม่เรา
เออไม่ใช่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 
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องมาดูรสชาติกันแล้วว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับขออนุญาตนะครับ
อ่า
คุณพี่ฮะ
ค่ะ
นี่ครับ
คุณแม่
ค่ะ
ครับ
ไปทางด้านซ้ายก่อนนะฮะ
นี่ครับ
นะฮะมา
นี่ปรากฏครับ
นะฮะ
นะฮะ
ผมก็ขอข้าวก่อนนะฮะจะปรากฏครับขอข้าวครับขอข้าวขอแกงครับขอแหวนทองแดง
ขอข้าวเหมือนกันครับผม ถูกมือน้องข้าแน่
ค่ะ
เอาไหมเอาอะไรอ่ะ
ให้น้องข้าเล่น นะครับ
ขออนุญาตนะครับ
นี่ครับ ครับ
ใส่นิดนึง
คุณลองกินหน่อไม้
กา
ฮะต้องมีหน่อไม้ด้วย
รันตีได้ว่าโดนด่าอีกแน่นอนเพราะไม่มีช้อนกลางนะครับ
เอาไม่เป็นไรขอโทษฮะ
ฮะการันตีได้แต่ขออนุญาตบอกว่ายังไม่มีใครกินเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้อง
ใช่ครับ
ยังไม่เคยกินเลย
ยังถือเป็นช้อนกลางไปก่อนนะครับ
ของใครของมันนะฮะ
เพราะว่ายังไม่ได้มีใครใช้ใส่ปากเลยนะครับครับแต่หลังจากนั้นจะตักเพิ่มไม่ได้อีกครับ
ไม่ได้แล้วผมยังไม่ได้ทานฮะ
ครับครับครับ
นี่
เรียบร้อยหนูพอแล้วครับผมแค่นี้เดี๋ยวที่เหลือห่อแล้วกันนะฮะ
ครับ
กินก่อนเลยคุณอ่ะ
อื้อหือ
เป็นไงล่ะครับ
นี่ปรากฏหมดกรรมอะไรของคุณแม่เขาเนี่ย
ดวงตก
ดวงตกดวงตก
ดวงตก
อร่อยไหม
ชะตาขาดคุณแม่ว่า
อร่อยจริงๆอร่อยจริงท่านผู้ชม
เฮ้ยอร่อย
แกงส้ม
ป่าจริงๆเขาทำรสได้
บ้านบ้าน บ้านบ้าน
บ้านป่าบ้านป่า
แล้วรสชาติจัดโดยที่น้ำยังใส
โอ้โห
เสน่ห์ของเขาก็คือไม่มีกลิ่น คาวของปลาเลยเพราะว่า
ที่มันไม่มีกลิ่นเพราะอะไรรู้ไหม
ดวงมันตกชะตา
ดวงมันตกใช่ชะตามันขาดปลามันดวงฮะทำไมอ่ะ
ผมว่าเคล็ดลับในการทำปลาให้ไม่คาวอ่ะของคุณพี่เขาอ่ะใช้ได้เอาไปใช้ทำอย่างอื่นก็ได้
ครับ ใช่ วิธีการทำปลาไม่ให้คาวก็เมื่อกี้ก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วนะครับคือพอปลามาอยู่ตรงนี้ทักก็อีเงี้ยมันก็จะสึกไปเลย
ครับ เนี่ย ไม่ใช่เขาล้างให้สะอาดตากให้แห้งน้ำแกงต้องเดือดพล่าน
ไม่ใช่ครับอ๋อล้างด้วยเกลือใช่ไหมล้างด้วยเกลือ และขอบอกอย่างหนึ่งว่าหน่อไม้ลวกอร่อยมากๆ
ครับ
ใช่
อ้าว
ใช่ครับแต่ว่าหน่อไม้ลวกจะต้องผ่านวิธีการทำงานอันนี้ก่อนนะกินดิบไม่ดีนะครับผม
นะฮะ
เนี่ย ปลาเนี่ยเพิ่งบอกว่าเป็นปลาที่นานๆจะเกิดขึ้นที
ไปดูดิ
ทำไมฮะ
ปรากฏการณ์
อ๋อปรากฏการณ์
อ่ะคุณพี่ครับ
ค่ะ
เชิญนะ
นี่ล่ะเป็นต้นแบบของปรากฏการณ์แท้ๆ
อันนี้ชะตาก็ขาดมานานหรือยัง
อันนี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์นะ
ปรากฏอะไรครับ
ครับ
ปรากฏการณ์เฉยๆปรากฏการณ์
อ๋อปรากฏการณ์ คุณแม่รู้จักหรือยังปรากฏการณ์
เอาคุณ แม่ยกมือไหว้นิดนึงเพราะว่าชะตาขาดคุณแม่เมื่อกี้เหมือนจะยกมือไหว้
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้
ชะตาขาดไม่ได้
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณ กดแก้ว
ครับ
จากร้าน
โอ้โห
เดชทศพักตร์การอาหารท่าน้ำทุกไม่ต้องเหรอ
มันมีเกินอีกอะห้อยขาอะไร
จากร้านเดชทศพักตร์การอาหารท่าน้ำชุกกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
มีค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ห้อยขาพาชิวด้วย
ห้อยขาพาชิวด้วยค่ะ
ถ้า ห้อยขาพาชิว
ปิวละล่อง
ท่านสามารถนำคาถาส่วนตัวของท่านไปได้ไปที่นั่นแล้วท่านกินอะไรท่านก็สวดไปเลยอีก
ไม่ไปกินข้าว ไปกินข้าวไม่ต้องไปทำไสยศาสตร์
ท่านสามารถ
ไม่ใช่
แต่ว่าถ้าท่านไม่ต้องการคาถาเอาสูตรอาหารเข้าไปเพราะของเขาอร่อยจริงๆ
ครับ
ครับ
อร่อย
อร่อย
ของเขาอร่อยจริงๆ
อร่อยบ้าน
ไม่นึกว่ามันจะอร่อยขนาดนี้สังเกตอย่าง ท่านกินแกงส้มในเมือง เขาไม่ใส่เครื่องขนาดนี้หรอก
โอ้
แต่การใส่เครื่องเยอะๆเยอะๆในสัดส่วนที่มันเหมือนกับเราใส่เครื่องน้อย
ใช่
มันทำให้เข้มข้น
เข้มข้นแล้วถือว่า
รสมันจัดขึ้น
พริกที่มันนำมาใส่เนี่ยเป็นพริกที่จะตาขาดเหมือนกันนะฮะ
ไม่ไหว
หมดเวรหมดกรรมกับพริก
หอมมาก
ไม่ไหวแล้ว
นี่เขาเขินนะคุณแม่เขา
คุณพี่
ค่ะ
เขินแล้วนะ
ฮะ
แล้วคุณแซวฉันปลาหมดกรรมอะไรของคุณเนี่ยเขินไหมเขินไหมคุณแม่
เขินไหม เขินอ่ะเขินแล้ว
ไม่เขินไม่
ไม่
ไม่เคย
แล้ว
เขิน
เขินไม่เขินค่ะเราพ
ไม่เคย ไม่เคยู
ดความจริงนะ
เราพูดความจริง
อ๋อ
ความจริงค่ะ
ความจริงเท่านั้นที่ไม่ตาย
แล้วพอไปทานแล้วทุกคนก็สบายใจนะฮะ
อ๋อ
เพราะของเรามันมีตัวเป็นๆอยู่ด้วย
ยังไม่เลิก
อ๋อมี
ค่ะ
เดี๋ยวคุณพี่เลิกเถอะ
เป็น
เลิกเถอะ
อ่า
เลิกเถอะ
อ่า
ค่ะค่ะ
งั้นผมขออนุญาต
หนูว่าปิดรายการเพราะว่าหนูเชื่อว่า
ค่ะ
เรามีสิ่งลี้ลับอยู่แถวนี้
งั้นวันนี้ผมจะปิดรายการไม่เหมือนใคร
ค่ะ
ไม่เหมือนใครเชิญฮะ
ครับเดี๋ยวต้องขอขอบคุณก่อนวันนี้ขอขอบคุณคุณกดแก้วขอขอบคุณร้านเดชทศพักตร์การอาหารท่าน้ำชุกกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอด
ฮะ
ครับ
ขอให้ทุกท่านจะมีความสุขสวัสดีคิดหวังสิ่งใดขอได้สมปรารถนาให้กินในสิ่งที่
โอ๊ย
เพียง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 ฮะ
พอแล้วครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อร่อยมากครับ
อร่อยอร่อยมากอร่อยจริง วิธีการที่ขจัดกลิ่นอาหารในกล่อง
นำเกลือป่นมาโรยบนมะนาวที่ฝานๆแบบนี้นำมาถูตรงบริเวณภายในภาชนะกลิ่นก็จะหายไป
และที่บ้านก็ทำแบบนี้เหมือนกันก็จะมีคนมาคอยพิสูจน์ตลอดเวลาว่ามันหอมแล้วหรือยัง
ทำมาตั้งแต่ <laughs>
กุ้งผัดพริกขี้หนูครับเฮ้ยได้แล้ว หวานมากๆมันหวานจากเนื้อกุ้ง
ไม่ใช่
คุณต้องทำกระเทียมให้ได้อย่างเขาเอาประมาณนี้แหละเนาะครับประมาณนี้
อันนั้นที่คุณจับนะเขาเรียกกุ้งอะไรคุณอ้อเขาเรียกกุ้งอะไร
อันนี้กุ้งตายนะครับอันนี้กุ้งตาย